ขอเชิญนะคะ เดี๋ยววันที่ สิบเก้า มีนาแล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เมษายนมินิคอนเดียวค่ะ
เอาเลขาอยู่ไหนไม่แจก
พี่คาราฟันค่ะ
เบอร์ติดต่อวะ
ยังค่ะไปฟิล
จองบัตรได้ในเว็บ
ไปดูได้นะคะ
เว็บเว็บ
เลยค่ะ ในเว็บจะมีบอกว่าโทรที่ไหนอย่างไร พี่คนนี้ค่ะ
เว็บอะไร
ตอนตอนนี้ก็ได้
เป็นคน
เฮ้ย
ขายบัตร
คุยเร็ว
อุ้ยติดต่อ
ค่ะ
คุยประชาสัมพันธ์
ได้ให้เบอร์ได้
ประชาสัมพันธ์ค่ะอยู่ตรงนี้ใช่
เร็ว
อุ้ยให้เบอร์ได้
ค่ะเชิญค่ะ
เร็ว
นี่เลยพี่คนนี้เลย
เชิญค่ะตรงนี้เลยค่ะ
ไปเลย
ต้องรีบ
สวยเท่าหนูได้
ต้องรีบจองแล้วจะเต็มธนโดมแล้ว
ก็เข้าได้ลูก ตัวเล็กกว่าหนูก็เข้าได้ลูก ได้ค่ะ
หลังนำบัตรไปไว้
น่าดูนะคะน้องร้องเพลงเพราะมาก
แม่นะ
คุณแม่จะไม่พาไปตรงเนี้ย ได้ลูกค้าแล้วได้ลูกค้า
พ่ออยากดูหนังจังเลย
เก็บเงินเก็บ
มีบิ๊กซีแถวบ้านหนูบ้าง
เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ไปทานอะไรมาลูก
หนูจะได้ยังไม่กลับบ้าน เมื่อกี้อะคะส้มตำค่ะ
ร้านไหน
ฟาสต์ฟู้ด
อ๋อ
อร่อยอย่างนี้เลยอะ
อ๋อป้าพูดฝั่งนี้ใช่ไหมป้าพูดฝั่งนี้อร่อยอย่ากินข้างบนเลยนะ
ฝั่งนี้ไม่อร่อยอะ
ใช่จ้ะเขาบอกฝั่งนี้ข้างล่างฝั่งนี้อร่อย
โลกยิงปากอะไรลูก หิวไหลหิวแล้ว
อย่าเพิ่ง
ให้ใครจะไปหิว
พี่เต้ยืนเฉยๆได้ไม่ต้องรีบ
ฮะ
โยกไปโยกมารีบทำไม
จะฝากจะฝากอะไรนะ
ดีดี
อุ้ยนี่ขึ้นไปเรื่อย ไม่มีหรอก
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาคุณแม่ไปเดินสวยๆในแถว
น้องน้องปั๊มน้องปั๊มรู้เรื่องรู้เรื่องที่เขาตอนแรกเขาหาคนที่จะไปร้องที่
คอฟฟี่มาเตอร์แล้ววงการบันเทิงไป
ใช่ ใช่
ไม่รู้เหมือนกันเขาคงไม่เลิกหนูหรอกที่วันนั้นหนูไปสร้างความวุ่นวายให้กับวง
อ้าวเลือก
ไม่ใช่พี่โอพี่เนง
เฮ้ยวันนั้นหนูไปถ่ายนี่ไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ตอนนี้วีเจครับ
พี่วีเจ เออวันนั้นหนูถ่ายกับพี่วีเจแล้วก็
ไม่เขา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 สองหมื่นไงเขาบอกเขามีสองหมื่น
อ๋ออ้าวเขาจ้างวงการบันเทิงสองหมื่นเหรอคะ
ครับแต่ว่าเขาเห็นบอกผมผมคุยกับแนนแนนบอกว่าเขาลดให้อีกนี่ อืม นั่นน่ะเดี๋ยวบอกหลังเลยจ้างวงการบันเทิงสองหมื่นมั้ง
เออ
นะ
ใช่ ความจริงร้องสี่เพลงมันต้องสี่หมื่นแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้เขาร้องสี่เพลงเลยเหรอพี่สองหมื่น
สี่เพลงสี่เพลง
ใช่
พี่โทรไปพี่โทรไปจิ้มมานะเขาบอกเฮ้ย
เพราะมันพิเศษในรายการทูหรือเปล่าคะเขาถึงให้
นะใช่แต่ว่าแบบตอนแรกตอนแรก
เย้
ตอนแรกเขาเช็คคิวเขาเช็คคิวเขาบอกว่างปั๊มปั๊มนิววงการบันเทิง
นิว วงการบันเทิง
ผมก็แล้วเขาบอกว่าเขาเขาเขาก็บอกเขามีสองหมื่นแล้วคุยคุยคุยกับพี่ก็เลยผมก็โทรไปแต่จริงๆถ้าว่าถ้าอยู่ซีดีซีจะเข้าไปแล้ว <laughs> ไอ้จิ้มเลยจิ้มเลย ตอนแรกจะให้ไปจิ้มอยู่แล้วจิ้มปั๊มพระแพรบอกเดี๋ยวช่วยห้าพันได้ก็บอก
เอ้ย
แต่เมื่อวานเมื่อวานที่เขียนนะพี่
น่าน่าน่า
นะ
พี่กำลังจะสไลด์ไปเขียนว่าปั๊ม อ้าวพ่อแพรแอนปั๊มเรียบร้อยแล้วนี่ จากแฟนใครเขียนปั๊ม
เต้แหละ
แม่จับอยู่ที่ที่บอลเลยแฟนคลับจากแฟนคลับพ่อแพรแอนปั๊ม พี่เลยต้องไปเติมนัตตี้
น่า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 
รักน้องรักอะไรนะรักน้องส้ม
วันหลังเติมเกมด้วยนะพี่จะได้เป็นน้ำตาลปี๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าเอาทั้งสิบสองคนเลยดีกว่า
ดีพี่เอาเขียนไปเลยว่า af7 จบ เอ ฟ อื่นไม่ต้องทำงานแล้ว
ดีมากรักพวกพ้อง
จะได้อะถ้าเป็น เอฟ เจ็ด เราจะมาวันนี้นะ
โอ้ยิดยิดเยอะกว่านี้พี่
อุ้ยถ้าเอฟเจ็ด มาคอมพิวมาเตอร์พังพี่ไฟดับไม่ได้
เหมือนที่ปั๊มไป
ได้ใช้ป้ายไฟพี่บอสแทน